ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องอาตา
ซื้อไหนกูโดดซื้อไหนเนาะ
เลขมีเลขเพิ่นฝากมาพี่น้องเพิ่นฝากมาเลข 3ตัวงวดที่แล้วเข้า 3ตัวตรงๆพี่น้อง
500 เต็มเบิดเลย ทั้งปูมันทั้ง ขายมันแล้วเฮาก็สิมาไถปลูกมันเฮาบัดนี้นะ
เพิ่นก็เลยอยากให้แม่น้องณดาเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อย้ำนะคะ
จังบ่ได้ไปซื้อจักเที่ย
มันบ่แม่นเลขแม่น้องณดาเด้อพี่น้อง
ยามนั้นได้ก็เอามาลง
เป็นเลขฝากมา3ตัวหางเดียวพี่น้องงวดที่แล้วเข้า3ตัวบนตรงๆพี่น้อง วันนี้เพิ่นเลยอยากให้แม่น้องณดาเป็นสะพานบุญนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเปิดตะกล้องแล้วเด้นี่แม่น้องระดาโอ้ไปตัดผมใหม่คือเป็นแต่
แต่เย็นบ่
เย็นแท้ตะกี้ผมหนาคักหนาเนี่ย
<laughs> ผมมันยาวหลายก็เลยตัดออก
ได้มัดเป็นกระจุกไว้เพราะปานคนโบราณ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้คือคนสมัยใหม่อยู่
ตัดออกมันห่อน
อัน FC เพิ่นฝากค่ากับข้าวมาให้ฝากมาได้2มื้อแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกนามฝากให้แม่น้องระดาหน่อยเห็นเก็บขาพะนะฝากมา 200 อ้าว
จ้ะโอ้จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ
FC ไม่ต้องออกนามมาซั่น
ให้มา200ก็ให้กลับคืนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้ FC บอกนามก็ได้ อุ้ยยังตอบแทนแล้วแต่ตัวเลขอะไรแล้วเด้อ
ตัวเลขอันได้ยินข่าวว่า FC คอมเมนต์มาว่า บ่ให้แม่น้องระดาปล่อยเลขหลายโตแม่นบ่
จ้ะ
เอามื้อที่เราไปจุดธูปอยู่วัด
วัดป่าบ่จ้ะวัดป่า
ป่า ก็บ่แม่นเลขแม่น้องระดาเนาะเป็นเลขนนทิยาจุดธูปจุดธูปขอภูมิวัดซื่อๆ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ อืม
ก็เป็นแค่แนวทางเนาะความเป็นจริงเราตั้งใจจะให้ไปลาวพู้นเนาะแต่ว่าลาวออก62เนาะ
แม่นจ้ะ แม่น ออก62
ได้มา72แม่นบ่
จ้ะ
072ออก62ก็บ่แม่นเลขแม่น้องระดาเด้เนาะ
จ้ะ
เลขแม่น้องระดาจริงๆมันจะมีแค่0
064
กับ
กับ
60นะ
9060เท่าไหร่มาจ้ะ
มี90มี60กับ064 มีแค่นี้เนาะ
แม่น จ้ะ
FC อย่าว่าเลขหลายมันก็ย้ำอยู่แค่นี้เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วมื้อนี้ได้ยินข่าวว่า เขาเจ้าฝากเลขมาลงบ่
อันนี้เด้อพี่น้องเขาเจ้าฝากมาบ่แม่นเลขคอย
เป็นเลขฝากบ่
<laughs> บ่แม่นเลขหนู
บ่แม่นเลขแม่น้องระดา
<laughs> แม่นเลขแม่น้องกระดาเด้อจ้ะ
เลขฝาก
เลขฝากมาเขาเจ้าให้มาเป็นตัวเลขแต่ว่าเพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่กล้าออกกล้องไว้ไงซะ
เลขฝากเขียนเลขฝากกันนะ
เลขฝากมางวดที่แล้วเพิ่นได้เลขเพิ่นเข้าอยู่นะพี่น้อง เพิ่นว่าลำพังเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อบ่กี่บาทนะเพิ่นว่า
เพิ่นอยากให้ FC เนาะ
แม่นเพิ่นเลยอยากฝากลงช่องนะจ๊ะ เลขมันก็บ่ได้หลายคู่นะแม่น้องน้องก็เลยว่ามันน่าสนใจค่อยว่า
คือเราต้องเว้าออกว่าบ่แม่นเลขเรา
แม่นฟังค่ะเด้อบ่แม่นเลขของแม่น้องณดาเลขเพิ่นฝากมา เพิ่นบ่ออกให้ออกนามเพิ่นว่า
ไม่ต้องออกนาม
แม่นเลขงวดที่แล้วเพิ่นเข้า ไอ้3ตัวตรงๆแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่กี่บาท
เข้า
แม่นจ้ะ
962งวดนี้ก็เลยให้เฮาเป็นสะพานบุญให้แต่ว่าเพิ่นบ่ออกคลิป
แม่น บ่ให้ออกคลิปเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้ตัวเลขมาให้เฮามาเว้าเอา
บ่เป็นหยังเด้อเนาะแม่น้องระดาบ่ย้านกล้องเนาะให้แม่น้องระดาออกกล้องนี่ล่ะ
และ บ่จ้ะ คำสิไปให้ผู้อื่นเว้าเขาเจ้าก็บ่เว้าให้แหมพี่น้องมันก็ต้องได้เอาหน้าขี้ไล่ๆข่อยนี่แหล้วออก
เนาะ
<laughs> อย่าเบื่อกันเด้อ <laughs>
เพราะว่าเราต้องอธิบายให้เข้าใจบางคนบ่เบิ่งบ่เข้าใจมีแต่ว่าเลขแม่น้องระดาเยอะจังเลยแม่นบ่
แม่นๆจ้ะ ไหนบอกว่าไม่ปล่อยเลขเยอะเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้คำเฮาบ่เพิ่นให้มาแล้วคำเฮาบ่ออกเฮาก็ยันเสียน้ำใจเพิ่นนะพี่น้อง
เพื่อเลขออก
ถ้าเลขออกมาผัดว้าย เฮาบ่บอกทีหลังแม่นบ่เพิ่นว่าโอ้ยสร้างภาพมันจังซี่เป็นบ่ล่ะ
ต้องปล่อยก่อนเลขอ่อกเนาะ
แม นๆจ้ะ
เพิ่นให้มาตัวใด
380จ้ะ
380
จ้ะเพิ่นให้ตัดอยู่หั่นแหละเพิ่นว่าตัดเอาในหั่น
ตัด38
จ้ะ
30 80
จ้ะเน้น80เด้อเพิ่นบอก
เพิ่นเน้น 80บ่มีเลข2ตัวแม่นบ่
แม่นจ้ะ บ่จ้ะมีแต่ส่ำนี้
หางเดียวเลยนี่เอาคือง่ายแท้
แม่น ก็นั่นแหละแม่น้องดาว่ามันน่าสนใจพี่น้องเลขมันก็บ่หลายมันน่าซื้อ และเพิ่นก็บอกให้เน้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้เพิ่นก็บอกแม่จ้ะ
เน้น 80
เพิ่นอันเด้อพี่น้องเพิ่นบ่บอกที่ไปที่มาเพิ่นบ่บอกว่ามาจังใด
จ้า
เพิ่นบอกว่าเอาแต่ตัวเลขไป
ลักษณะการซื้อเพิ่นบอกซื้อบนหรือซื้อล่างหนักล่างหรือหนักบน
ส่วนมากงวดที่แรกมันก็เข้าข้างบนเนาะจ้ะเนาะ งวดที่แรกมันก็เข้าข้างบนเนาะของเพิ่น
เอาแบบบ่ผ่านเลยให้บนล่างเล่นบ่
แม่นบนไปบนล่างเลยพี่น้อง
ไปกลับ
ไปกลับบนล่าง แต่ว่ามันน่าสนใจเลขเพิ่นบ่หลายไหมพี่น้องเลข3 คู่นึงว่าง่ายๆจ้ะ
เลขน้อยโตเนาะ ไปกลับบนล่าง
จ้ะ แต่ตัวเพิ่นซื้อ80หลายบาทเพิ่นว่า
เพิ่นเน้น80สิเขียนตัวเน้นไว้
จ้ะขณะแม่น้องดาถามว่าได้มาจากไดเพิ่นก็ยังบ่บอกไหมพี่น้อง
งวดที่ผ่านมานี่คือ962เนาะ
เพิ่น 962ตรงๆเลยพี่น้อง เพิ่นแต่เพิ่นก็ได้บ่หลายบาทดอกแต่เพิ่นว่าอยากให้ลงช่องฝากลงช่องเผื่อว่ามีคนมักแล้วก็มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการบันเทิงนะพี่น้อง
เพื่อมีคน ผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อหลายเนาะ
แม่นๆจ้ะ
จังเฮาบ่ใจซื้อ5 บาท10บาท
แม่น
ผู้เพิ่นมีทุนมันก็ซื้อหลาย
แม่นจ้ะ
สรุปว่าเลขฝากเนาะเลขฝาก
เลขฝากมาเด้อพี่น้องเด้อ
อธิบายทีละขั้นตอนเนาะ ทีละกล้องเด้อพี่น้องอย่าพาเดี๋ยวทีละกล้อง
อย่าว่าอะไรกัน
หาโซ่พร้อมกันบางอันมันบ่เห็นเบิด เลขฝากมาแม่น้องระดางวดวันที่1เดือน11พ.ศ. 67งวดที่ผ่านมา962งวดนี้380เป็นเลขฝากนะคะเพื่อนให้ตัดวนอยู่ในนี่คือนนทิยาตัดให้เลย38 30 80ไปกลับบนล่างโตที่เพื่อนเน้นที่สุดคือ80เด้อพี่น้องนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะคะเลขฝากนะคะไม่ใช่เลขแม่น้องระดา เพื่อนเน้น80มันปะ
เงิน80มาจ้ะ
อธิบายกล้องนี่มันทีละกล้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขฝากนี่962เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายนะคะเพิ่นให้แม่น้องณดาเป็นสะพานบุญให้งวดนี้380ตัดให้38 30 80คือตัวเน้นนะคะลักษณะการซื้อไปกลับบนล่างนะคะ
ไปกับบนล่างจ้ะบางงวดกับเพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างไหมจ้ะเพิ่นว่า เขาบอกเลยกันไป
เลขหางเดียวเป็นแต่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
นะคะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเลขหางเดียวเลขบ่หลายโตงวดที่ผ่านมานี่คือ962งวดนี้380ตัดให้38
เลขมันบ่หลาย
30 80นะคะไปกลับบนล่าง เน้น80บ่คันเฮากลับเลข3ตัว380อาจจะเป็น083จังซี่ได้เนาะเพิ่นก็เลยให้วนเนาะ
แม่นๆจ้ะ
วน3 3
วนสามกลับอยู่หั่นแหละเนาะเลขสามกลับบ่ล่ะ
ถ้าเลข6ตัวมันสิเป็น6กลับเลข 3ตัวมันสิเป็น6กลับเพราะมันบ่แม่นเลขเบิ้ล
อืม จ้ะๆมันบ่แม่นเลขเบิ้ล
มันสิเป็น6กลับถ้าเลข2ตัวก็คือ3คู่ล่ะ3 38 83 30 03 80 08
อืม เพิ่นฝากลงช่องในเด้อเพิ่นว่างวดแรกก็ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าบ่นะ อันก็เรียกมักกะจัดบ่มักก็เบิ่งเป็นการบันเทิงเด้อพี่น้องเบิ่งเป็นสถิติว่ามันตรงกับอาจารย์ใดเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเน้น80เอ้ามันคือตรงกันกับเลขอันแม่น้องณดาไปจับปิงปองอยู่อัน ภูขาว
อยู่ภูเขาแม่นบ่จ้ะ
80คือกันอยู่นะ
แม่นพี่น้องก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะมีอยู่ ผู้หนึ่งเอามาปล่อยลงก็มี80อยู่
จ้ะ
ที่คิดว่าเลขในนี้น่าจะซื้อได้เนาะ
แม่นมันน่าสิบ่อั้นดอกเนาะ
บ่ดังบ้าน
จ้ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะคันเลขเพิ่นมาหางเดียวซุงวดนี่
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่น
คันเขานี่เพิ่นให้ซุงวดก็ดีแล้วเนาะ
แม่นๆจ้ะถ้าเข้าก็หวยเขาไปตามกันเฮาพี่น้อง
บ่หลาย FC ก็จังมาคอยบุญนำเพิ่นเนาะ
แม่นๆจ้ะ
เฮาเป็นสะพานบุญให้ก็บ่รู้ว่า
แม่น
จะเป็นจั่งใดเพราะว่ามันบ่แม่นเลขแม่น้องณดาเด้อค่ะอธิบายนะคะ
เด้อจ้ะเด้อ
เป็นเลขฝากเลขฝาก
ที่ฝากมาคำบ่เอาลงก็ย้านมันออกพี่น้องย้านเจ็บแบบออกมาแล้วโอ้ยเนาะ เพิ่นฝากเข้ามาแล้วเพิ่นเฮาบ่ลงให้เพิ่นก็ย้านเพิ่นเสียใจไหมพี่น้อง
เพิ่นบ่ให้เว้าหลายเนาะ
แม่นพี่น้องแล้วก็บ่รู้ซ้ำที่ไปที่มาเพิ่นบอกแค่ว่าเอาลงไปให้แหน่งวดที่แล้วก็ถือมาแล้ว3ตัวตรงๆเพิ่นว่า ส่ำนั้นแหละพี่น้องก็เลยบ่ได้ถามหยังเพิ่นหลายนะ
เลขฝาก เอามาให้เพิ่นก็คิดว่า FC ทางช่องเฮามีแต่คนสายบุญเนาะ
แม่นเพิ่นก็เห็นอยู่ไหมพี่น้องเพิ่นก็เห็นว่า ได้ถือน้อยถือหลายก็ได้เงินไหมพี่น้องเพิ่นก็อยากได้ว่ายังไงว่าความเป็นจริงซะ
ความหมายนี่ ความหมายนี่จังแม่น้องณดาเอามาลงนี่เพิ่นก็เห็นได้เนาะ
แม่นแม่น
FC เพิ่นก็ทำบุญนำได้ไหว้
แม่น
หม้องหันหม้องนี้ก็ได้ไหว้จริงๆแล้วก็ได้ทำบุญนำผู้นั้นผู้นี้โอนมาให้เนาะเพิ่นก็เลยอยากให้เป็นสะพานบุญให้แต่ว่าโตเพิ่นบ่อยากให้ออกสื่อบ่อยากเพิ่นบ่อยากบ่ให้เฮา
แม่นแม่นจ้ะ แม่น แม่นบ่ออกเพิ่นบ่ออกกล้องเลยแหละ
เพิ่นบ่ออกกล้อง
เพิ่นให้ตัวเลขเพิ่นว่าถ้าเข้ามันก็จะให้เรื่อยๆเรื่อยๆ เพิ่นบ่แพงตัวเลขไหมพี่น้องแต่เพิ่นบ่ออกกล้อง
ก็บ่ยากเด้เนาะ
บ่ยากนะสิเอาหน้านี่แหละขี้หลายๆคนนี่แหละออกมานี่พี่น้องก็จะพวกเบื่อกัน
โอ้ยบอกกับว่ามันดาราหนังยังว่าขี้ไล่พี่น้องเอาพิจารณาซอยกันเด้อค่ะเลขฝากนะคะ
นี่
งวดที่ผ่านมา 962 งวดนี้
กินกล้วยนี่จะได้เขา
380 ตัดหาแล้ว38 30 80 นี่คือตัวเน้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ ไปกับบนล่างนะคะ เป็นหน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พิจารณาซอยกันนนทิยาวานาสนใจนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ถือมาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็นบนนะคะ เขาบนสำหรับงวดนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่างกับบ่รู้เพิ่นบอกให้ซื้อบนซื้อล่างนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ เน้น 80 ต้องซื้อ 3883 3003 หรือ 8008 เลข 3 ตัวนี่หมุน 6 กลับเด้อค่ะ
พี่
เพิ่นว่าหยังอีก
พูดถึงว่าเลขลาวถึงว่าถึงมันผ่านมาวันซื่อเนี่ยมันออก33มันว่าอันสองตัวนะ ข่อยจำได้ว่าข่อยไปจุดธูปอัน กล้วยไหมปีกล้วยไหมจ๊ะ
อ่า
เพิ่นให้338มันออกเลขลาวไหม33เลยอ่ะ
เออออกเลข
แล้วข่อยหากันนึกพอได้นี่
338 เอานี่มันเป็น 380 เนาะ
จ้ะ
มือเข้าไปจุดธูปอยู่นั่นก็72เนาะออก62แต้มเดียวอยู่คุ้มวัดน่ะเนาะเพราะว่าวัดนั้นบ่เคยไป
72 นั่นน่ะ
ไปเฮ็ดสังฆทานเนาะ
ก็เลยลอง
ไปถวายสังฆทานก็เลยลองจุดธูปให้ FC ซื้อๆบ่ได้ว่าสิอัน <laughs> มันบ่แม่นเลขความฝันเนาะเลขภูมิวัดเพิ่นซื่อๆเนาะ อ้าวให้ FC ส่งมากันแนวทางของแม่น้องณดาเลขฝากนะคะ